ครับสวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แล้วอุ๋งอิ๋งครับ FC ของทุกๆท่านนะครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศหลังงานครับพี่น้อง ความสนุกสนานด้านหลังครับพี่น้อง
มาอะไรขึ้นบ้านใหม่ตอนนี้ก็ได้30,000เจ้ากี่แสน สามต่อรอบ สามหมื่นหาเอามาดีๆ สาม ก็บอกว่าหาวะ
ก็ว่าเราเนี่ยหาเนี่ย
พายไปก็บ่ได้ไปเนาะก็เลยจ้างเลย ลงทุนบ่อุ้งอิง อุ้งอิงพอลงทุนบ่แต่ว่า มันก็จ้างพี่แหลวไอ้จ้าง68ไม่ว่างเลยสักวัน เต็มหมดเลย68เต็มหมดเลย ก็เลยได้69เอา68เต็มเลยเต็มทุกวันเลย
ขอสลับคิวได้ไหม อย่าไปรับ
เต็มทุกวันเลยเหรอ
พ่อเอกจ้างแล้วเมื่อกี้1 พฤศจิกา69จ้างอีก
2 ปี
วงใหญ่เลย วงใหญ่ สามงานเลยพี่แต่
หนูบอกเลย สาวน้อยเพชรบ้านแพงวงนี้ เธอจะมาจองคิวเริ่มยากแล้วเพราะว่าเฉพาะหมอลำนี่ก็400คิวแล้ว
จ้างกันเองดีบ่
จ้างกันเอง
เดี๋ยวพี่เน่า เดี๋ยวพี่เน่าไปจ้างได้งานแต่งงานแต่ง งานแต่งพี่เน่า
ไปเลยทีเดียว
กับงัวเด้
แต่งกับใครก่อน
แต่งกับงัว เออ
ไม่ดีเลยเทั้งเขาครับ ทั้งเนินนะ
พี่มอนเอ้ยหวยมดกันนะทางสไลเดอร์
เฮ้ย
นั่นกันอยู่ทางสไลเดอร์วาย
ระวังตกนะลูกกินแขวด้วยน่ะจากยิง
ระวังหัวดวนนะลูก
พี่ไม่กลัวมดหวยมดกันแล้วเนี่ยเดินหวยมด
มดแดงกัดหมดหลายหลาย
ทางสไลเดอร์ กันอยู่ทางสไลเดอร์
วันนี้เราเล่นแบบว่า
สูงเลยนี่
สูงแล้ว มันสั้น หมดกัด
สวยมดนะสวยมดนะ หนาเทียมบสูหนามดอกขาเทียมบสูหนาเทียมมึงดอก
ครับเฮฮากันทั้ง
อะไร
ที่อุ้งอิงกระเจิง
ย้อนมันบ่บอกมันบ่ปากบ่หยังเลยแหม่ มันบ่ปากแม่แท้ที่มันสิปากแหม่
พี่ยาววันนี้ได้กี่คลิปแล้วพี่ ตาโอ้ไอโฟนแล้ว ไอโฟนแล้ว นะ จะเอารุ่นไหน มีงบเท่าไหร่
200 พ่อ
มันต้องวางดาวก่อน
ใครหน้าใหญ่
เออ ก็น่าจะประมาณ เอาอะไรต่างๆดีเนาะ สามดีกว่า
ได้ไหมพ่อ
ต้องโทรไปถามเขาวางหมื่นก็ได้
พี่ถามให้หน่อยอยากจะไป
เมื่อได้เป็นลิมอนแกนเดี๋ยวภาพไป มันไม่มีนะขอนแก่น
บ่เมื่อยเนี่ยเปิดกัน
ไม่แก้มหูบอวัน
จากว่าเราเป็นแสนเลยเดี๋ยวมา
โอ้ยพ่อหาได้ปีหนึ่งแต่หมดหลายแสนหนึ่งงบอีหยังสั่ง เป็นล้านเนาะ
อันไงโอ้ยไม่กล้าเอามา
แต่บอกว่า
เดี๋ยวเอากระจกมาเอากระจกมาแล้วก็พูดเดี๋ยวนี้
สารภาพบาป
สารภาพบาปมา เอากระจกมา ข้อใน20ถ้าพวกขิงงข้อใน20
เอามาก่อน
อะไร20เอา เลย
ไม่40เลย
เอามา20แต่ไม่เอาสองใบนี้
เอาก็มันมีอยู่
เอาตังค์เธอเอาตังค์เธอ
จะแบ่งร้อย
เล็กน้อยเอามาแลกกันเลยเอาแบงค์ร้อยมา
ไม่ได้ขาดทุน
เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยว ผู้หญิงถ้าพ่อได้แบงค์ร้อยจากเธอวันนี้พ่อจะไล่สดให้เธอได้20,000ถ้าไม่ได้20,000พ่อจะไม่ลง
ไปเก็บไปกับ
มาเอาแบงค์ร้อยมาร้อยแลก20,000เอาไหม เอามา เอามา เอาพ่อจะไล่สดให้เธอได้20,000เลยวันเนี้ย
แต่ตรง
ร้อยเดียว
โอ้ยเอาพ่อจะไม่เห็นอย่าง
เอามาโลดนะมา
มาเสีย
พ่อจะไลฟ์สดให้เธอยอดเป็นจะเป็น50,000วันนี้มาไลฟ์บ้านใหม่
สาธุบ่ถือเด้อกระทั่งเขาได้ไปเขาตัดออก
ตัดออก
เอาเดี๋ยว
คิดว่าสิแพ้โจรสิคะ
ถ้าไม่ถูกก็คือถูกครับ
ไม่ถูกแม่อะไรอยู่เกิดเลยเด้อ
วันนี้จะไลฟ์สดนะถ้าครบ50,000พ่อถึงจะลง โอเค โอเค อย่ามาบุดไหว้ให้แล้วก็แล้ว
ไม่ไผ่หามลาได้บ่
เอา ยืมมองนี่ยืมมองนี่เรายืม
โอ้ยเดี๋ยวจะเอามันมีอะไรกันนะ โอ๊ยหักเลย
มันไหลลงอีหลีเลยนั่น
พี่มอน จะไล่ลงไปบอก เอากระบุไม่ไผ่
เข้าไปดูช่องการชัยเราพูดแค่เดี๋ยวจะไลฟ์สด เดี๋ยวจะไลฟ์สด มันน่าจ้างหมอลำเด้อ มื้อนั้นก็ให้แน่นอนรอด ที่ 69 ถ้าเบียร์ร้องเพลง ผมสั่งไม่ให้ร้องเลยนะ สั่งไม่ต้องตัดข้อเพลงเบียร์ออก เพราะสงสาร
ไม่ได้ขึ้นเลยว่าแบบ พ่อกันน้องแล้วน้องเบียร์จะได้ขึ้นเต้ยไหม
ไม่ให้ ไม่ให้ทำอะไร จ่ายค่าตัวให้มันนั่งเฉยๆ เลยมันนั่ง ไม่ต้องเอาหน้าแรกๆ ไปโชว์
บอกแล้วเด้อ
เออ
บอกแล้วเด้อ
กูหันขึ้นเลย
วัดโจต้องเห็นคลิปนี้ วัดโจหาวันนั้น
กูให้มึงเลย 700 เลย
จ่ายค่าตัวเอง
จ่ายค่าตัวไปเลย เกินไปกัน ผมมีหยังเกิดขึ้น เอาความแหลกไปโซ่เขา อ่ะ
จมขึ้นบันไดข่อยกินไว้
บันไดข่อยสิรวย ใส่นาฬิกากะพังอีกแหม
พบกันคลิปหน้าครับผมครับ
มอไซค์ป่ะ เวียน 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 เวียน
ผู้ใดเห็นช้าง ช้างจักรพันธ์ ขึ้นดีๆ เด้อพี่ช้างเด้อ ดินถล่มลง
ลงมาว่าซั่น
นะครับ สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ
หมด พี่หมอน หมด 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 ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ
อยากไปซอยดาว